ได้เล่นนัดเดียวเอง เฮ้ยเหลืออยู่สี่คนสี่คนสองตี้ประมาณสองตี้ เหลือแค่ตี้เดียว เนี่ย airdrop ลงได้ส้นตีนนะ
อืม
ใช่ไหมหลังหินตรงนั้นคนเยอะ วิ่งอ้อมมาแล้วเนี่ย ลูกซองพร้อม
คนทั้งตี้ปะวะ
<laughs> งู งู อย่าจับงู
<laughs> เดี๋ยวกู
เฮ้ยไม่เห็นกูแล้ว
เอ้ยได้ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูยังไม่ได้ยิงเลยอ่ะ
ลูกซองแชมป์
เฮ้ยปิดตำนานแล้วเปิดตำนานแล้วตามรอย
เหี้ย ยังไม่ได้ยิงเลย
อย่างชอบเลยเนี่ย
เลื่อยเลื่อยจะได้แชมป์ว่ะ
โอเคไม่มีคำจะพูดแล้ว
โอ้ยโอ้ยจะตายโอ้ย
โอเค
ไม่รู้วันหลังกูไม่มีปืนอื่นเลยไหม
กูดูปืนกูดิหมดแล้วเว้ยเหลือแค่กายอย่างเดียว
แล้วได้ยิงอยู่ประมาณ5 นัดไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ตายตายตาย เฮ้ยเราก็เป็นได้นะตำนานอะ